คลิปนี้นะคะจะแนะนำวิธีทำปกเทเลอร์ กระดุม2แถวนะคะ อันนี้จะเป็นกระดุม2แถวแล้วก็ปกเนี่ยค่ะจะค่อนข้างลาดนะคะจะไม่ยกแล้วก็จะไม่ให้ติดคอด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มจาก คอลึกก่อนนะคะเราจะต้องได้ pattern มาก่อนนะคะอันนี้พี่หงนำ pattern ที่เขาตัดพอดีแล้วเนี่ยมาลอกใส่ นะคะเฉพาะชิ้นนี้ชิ้นที่เราจะทำปกนะคะชิ้นที่ต่อทรง ตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยวกันนะคะ หลังจากเราลอกลงมาแล้วเนี่ยนะคะอันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะเราจะใช้แค่ชิ้นหน้ากลางกับชิ้นหลังกลางนะคะ เสื้อตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตัดตัวที่แล้วสีชมพูนะคะพี่หงก็จะนำตัวนี้มาแล้วก็เดี๋ยวเราใช้แค่คอเท่านั้นเองอันนี้จะเป็นคอเก่า พี่หงลบคอเก่าออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระดุมป้าย2แถว การป้ายเนี่ย เวลาเราจะป้ายเนี่ยเราจะดูจาก อกห่างเป็นหลัก อกห่างตรงนี้ค่ะนะคะอกห่างเป็นหลักเวลาเราป้ายกระดุมไม่ควรจะล้ำ ไม่ควรจะเกินแนวอกของอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่งั้นเวลาติดกระดุมแล้วจะไม่สวยค่ะ พี่หงก็จะเช็คมาว่า ช่วงตรงนี้เนี่ย แล้วเขามีอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาป้ายมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแนวเขาเนี่ยค่ะจะมาอยู่ที่ตะเข็บตรงนี้ นะคะ แล้วก็จะให้รับกันกับตะเข็บตรงนี้ของฝั่งนี้นะคะ ฝั่งชิ้นที่เป็นตะเข็บทรงเนี่ยค่ะชายเขาจะโค้ง ชายเสื้อเขาตรงนี้นะคะ เขาจะมีความ สูงต่ำไม่เท่ากันชายเสื้อตรงนี้เนี่ยเขาจะโค้ง นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ชิ้นกลางเนี่ยค่ะก็จะยาวแค่นี้ พี่หงไม่อยากให้สั้นมากอะค่ะสั้นมากเดี๋ยวเต๋อ นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับปกนะคะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆทีนี้เวลาเราหาแนวป้ายนะคะเราก็ใช้จาก ความกว้างของเอวเป็นหลักนะคะ จากแบบนะคะไม่ใช่ทุกตัวนะคะเฉพาะแบบนี้นะคะ กว้าง3นิ้ว วัดมาเลยค่ะ3นิ้ว พอเราได้ช่วงกว้างของสาบแล้วเราก็มาหาแนวคอลึกค่ะ ตัวนี้ตัวที่แล้วเนี่ยพี่หงเก็บคอตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าเก็บคอแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะได้ ไม่อ้ามากนะคะ พี่หงก็จะวัดจากด้านข้างคอมาเนี่ยค่ะความลึกเนี่ยค่ะสัก7 นิ้ว นะคะ คือความลึกจะอยู่ประมาณนี้ดังนั้น จากจุดนี้เนี่ยพี่หงจะให้ จากถอยออกมา สักประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็ ยกประมาณ9 หุน 1 2 3 4 5 6 7 หุนนะคะไม่ถึงนิ้วนะคะยกประมาณ7 หุนค่ะ ปกตัวนี้จะไม่ยกมากนะคะจะค่อนข้างลาด เราก็ต้องดูระยะด้วยว่า เดี๋ยวเราจะวางกระดุมเนี่ย3 เมตรนะคะ ปกเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอตรงนี้ลาดแล้วเนี่ย จะได้กระดุม3 เมตรไหม นะคะ ถ้าไม่พอเราก็ต้องให้ตื้นขึ้นมาอีก อย่างนี้นะคะตอนแรกพี่หงจะให้7 นิ้วนะคะ พี่หงก็ปรับ ให้เป็นไม่เต็ม7 นิ้วนะคะประมาณ6 นิ้ว 3ความลึกนะคะเพื่อที่จะให้ช่วงนี้เนี่ยมีกระดุม มีช่วงที่จะใส่กระดุมได้3 เมตรนะคะ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าความลึกตรงนี้เนี่ย ลึกมากมาอย่างนี้นะคะพอลึกมากมาอย่างนี้เนี่ย แนวที่เราจะติดกระดุมเนี่ยก็จะเหลือแค่2 เมตรนะคะแต่อันนี้เราต้องการ3 เมตร ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยไม่ตายตัวนะคะแล้วแต่เรา ทีนี้เราก็จะมาหาเส้นปกหลังแล้วนะคะจะหาเส้นปกหลังได้ก็จากการที่จากแนวพับปกนะคะถอยมา เท่ากับจำนวนนี้นะคะจำนวนนี้เนี่ย เท่าไหร่ ถอยมาเท่ากันนะคะเมื่อกี้พี่หงถอยมา9 หุน เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 หุนนะคะ1 นิ้วมี8 หุนนะคะ1 นิ้วเนี่ย มี8 หุนนะไม่ใช่10นะมี8 หุนพี่หงถอยมา7 หุน พี่หงก็ลากขึ้นไปค่ะ พอลากขึ้นไปแล้วทีนี้เรามาหาคอหลังก่อน หาคอหลัง โดยการที่นำชิ้นหลังเนี่ยค่ะ มาเทียบจากจุดด้านข้างคอเนี่ยนะคะ นำมาชนกัน เราถอยไปเท่าไหร่ แล้วก็วาดโค้งไป อย่างนี้นะคะ ทำไมพี่หงวาดโค้งง่ายจัง เพราะว่าพี่หงทำบ่อยไง ทีนี้ถ้ามือใหม่ก็อย่างนี้ค่ะ หาแนวฉากนะคะ จากจุดข้างคอเนี่ย หาแนวฉากไปที่กลางหลัง แล้วก็วัดลงมานิ้วกระเบียดค่ะ นะคะ ถ้าทำบ่อยๆก็มือก็จะแม่นเองนะคะ เหมือนเวลาเรากะน้ำหนักอะเวลาเราจะหยิบของ อะไรเนี่ย ถ้าเราหยิบบ่อยๆ เราก็จะกะน้ำหนักได้นะคะ มือก็จะแม่นเอง ทีนี้เรามาวัดคอหลังนะคะ 5 นิ้วค่ะ คอหลัง 5 นิ้ว แล้วเสื้อตัวนี้เนี่ยคอเขาไม่ยกนะคะ คอเขาลาดมาก เขาลาดเราก็ถอยมาค่ะ 4 นิ้วครึ่ง กรณีที่เราลาดมากนะคะ แล้วก็คอตรงนี้ 5 นิ้ว ปกจะกว้าง 3 นิ้วครึ่งค่ะ ถ้าคอนอนๆเนี่ยปกจะกว้างบางทีก็ถึง 5 นิ้วเลยนะ อันนี้ 3 นิ้วครึ่งก่อน ทีนี้ เราจะมาแต่งปกนะคะ อันนี้เดี๋ยวตั้งคอหลังไปก่อน อันนี้พี่หงตั้งคอหลังไปก่อนนะคะ ตรงนี้ต้องตั้งเป็นมุมฉากนะคะ ไม่ตาย คือยังไงก็ต้องตั้งเป็นมุมฉากนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตั้งขึ้นไป ทีนี้เราจะมาหาทรงปกกัน จาก รูปนี้นะคะ เรา มาวาดคร่าวๆลงตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ว่า ปกเนี่ยเขาจะเอียงไปขนาดไหน จากเส้นพับปกนะคะ เนี่ยเราสามารถ วาดคร่าวๆอย่างนี้ก่อนได้ พี่หงจะไม่มีการกะว่าตรงนี้กี่นิ้วตรงนี้กี่นิ้วนะคะ เพราะว่าพี่หงทำด้วยความชำนาญนะคะ ทีนี้ถ้าไปบังคับตายตัวเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยไซส์เขาเนี่ยรูปร่างเขาเนี่ยเขาแต่ละคนไม่เหมือนกันไง พี่หงก็จะใช้ ดูจาก สรีระแล้วก็สัดส่วนของแต่ละช่วงอย่างดูช่วงคอเนี่ย ดูความลึกนะคะ แล้วเราก็ดูแบ่งช่วงว่าเราจะวาดโค้งขนาดไหน ปกเขาถึงจะสวยนะคะแล้วก็จากเส้นหัวไหล่เนี่ยค่ะ พอนำชิ้นนี้มาต่อแล้วเนี่ย ของพี่หงต่อตรงนี้นะคะ พอต่อแล้วเนี่ย ปกเขาจะลงมาตรงนี้นะคะ เนี่ย จะเกือบถึงไหล่อย่างเงี้ย จะโอเคไหมนะคะ ดูจากสัดส่วนเอา ทีนี้ถ้าเราได้ทรงขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็กลิ้ง พับแนวเนี้ยค่ะ พับเส้นเนี้ย เส้นที่เรา เส้นแรกที่เราขีดลงมานะคะ เส้นที่คอลึกอะค่ะ พับลงมาแล้วเราก็กลิ้งลงไป จะใช้วิธีกลิ้งก่อนนะคะ อันนี้จะไม่ใช้วิธีขีดนะคะ ถ้าขีดแล้วเดี๋ยวเราแก้ไขไม่ได้ กลิ้งเพื่อเป็นแนว นะคะ เดี๋ยวเราจะ มีการแต่งอีกทีหนึ่ง อาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่าพี่หงกลิ้งเบาๆ เพราะว่าถ้ากลิ้งเลอะแล้วเนี่ย เส้นมันจะเลอะเทอะนะคะ พี่หงกลิ้งแค่แบบมองเห็นนะคะ พี่หงก็ได้ตามนี้ ตรงนี้ตีมนนะคะ ตรงนี้ก็มน อย่างนี้นะคะ ทีนี้ลองมาตัดออกก่อน ตัดออกเพื่อที่จะแบะดูว่า แบะมาแล้วเนี่ย ได้ทรงตามที่เราต้องการไหม อันนี้จะเป็น กระดุมป้าย2แถวนะคะ ป้าย2แถวเนี่ย คอตรงนี้เนี่ย จะความลึกบางทีก็จะแบบ ถ้าอยากได้ลึกกว่านี้เนี่ย กระดุมจะ ถ้าเสื้อยาวเนี่ย จะลึกกว่านี้ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อโค้ทอะค่ะ แต่ถ้าใส่ทำงานเนี่ย คอลึกไม่ได้นะคะ เวลาก้มแล้วเห็นค่ะ ตรงนี้ยังไงก็ต้องเป็นมุมฉากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองพับปกดูว่าปกตึงไหม ถ้าปกไม่ตึงเราก็ใช้เส้นนี้ แต่ถ้าปกตึงเราจะแบตรงนี้ออกนะคะ ตรงนี้ตัดออกเลยก็ได้จะได้ไม่งง แล้วก็พี่หงจะตัดชายข้างหน้าเนี่ยพี่หงจะจับ สันทบกลางเพื่อให้ชายสองข้างเนี่ยค่ะเขาเท่ากัน พี่หงเลือกความลึกแค่นี้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเห็นหน้าท้องเขา ตรงมนนี่พี่หงยังไม่ตัดนะคะเดี๋ยวตัดที่หลัง เราก็มาพับค่ะ พับแล้วก็ลองแบะดูก่อนนะ ว่าโค้งพอไหมเนี่ยค่ะ จะรู้สึกว่าตึงนิดๆนะคะ ตึงนิดๆเดี๋ยวเราจะแบะเดี๋ยวเราจะขยายออกนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้ปกเขา ไม่ต้องการให้ปกเขานอนมากนะคะ คือไม่ต้องการให้ปกเขาตั้งมากขอโทษค่ะพูดผิดพี่หงก็จะ แยกจากตรงนี้นะคะ ตัดออกมาก่อน นี่ค่ะพอเราตัดปกออกมาแล้วเราจะได้อย่างนี้นะคะ เราก็แยกอย่างนี้ค่ะ จากจุดตรงที่พับปกเนี่ยนะคะ แล้วเราก็แบ่งตรงนี้ออกเป็น3ส่วนค่ะ แบ่งยังไงก็ได้ให้ได้3ส่วนนะคะ แล้วก็แยกออก ปกเขาก็จะกว้างออกไปก็จะทำให้เขาลาดออกนะคะพอลาดออกเขาก็จะโค้งก็จะแบบจะนอนนะคะจะไม่ตั้ง สังเกตดูนะคะว่าปกเสื้อโค้ทเนี่ยเขาจะไม่ตั้งเขาจะนอนคือแล้วแต่ทรงปกนะคะ ดังนั้นเวลาทำเนี่ย การยกระดับของปกเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะ จะไม่ตายตัว ทีนี้เรามาแปะค่ะขยับออกมาตรงนี้อันแรกเนี่ยประมาณสัก3หุนหรือ1เซนนะคะ ช่องแรกเนี่ยค่ะ เพราะตรงนี้จะอยู่ตรงหัวไหล่ ก็จะเยอะนิดนึง อันนี้ช่องที่2เนี่ย ประมาณ ไม่ ประมาณครึ่งเซนนะคะ ทีนี้ช่องที่3ก็เท่ากันค่ะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ จะได้อย่างนี้ ทีนี้เรามาลากเส้นใหม่นะคะ ลากเส้นปกใหม่ นี่นะคะ จะลากจากเส้นนี้เนี่ย มาหาช่องที่2เนี่ยค่ะ มาหาช่องนี้นะคะ ลากตรงนี้มา ดังนั้นตรงนี้จะขยับออกมานะคะ ทีนี้ คอเนี่ยอาจปกเนี่ยจะเล็กลง เราก็เดี๋ยวเรามาเติมได้ เดี๋ยวเรามาเช็คคอนะคะ พี่หงอยากได้กว้างออกไปอีก สัก3นิ้ว3ตอนแรกพี่หงจะทำ3นิ้วครึ่งใช่ไหมคะ พี่หงก็ทำใหม่ ปรับเป็นสัก3นิ้ว3อย่างนี้นะคะ ทีนี้ เรามาเช็คคอค่ะ เราก็นำส่วนนี้นะคะ จะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นละใช่ไหม จะเริ่มงงมากขึ้นละ เพราะว่าพออะไรที่มันแบบ ขั้นตอนเยอะเนี่ย มันจะอธิบายยาก พี่หงใช้วิธีนี้นะคะ จับคอเสื้อเนี่ยค่ะ มาหาแนว ไหล่ใหม่นะคะ ก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วจากจุดนี้เนี่ยเราก็วัดให้ได้เท่าคอหลัง คอหลังเมื่อกี้เนี่ยเราทำเนี่ย5นิ้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะขยับออกมา อยู่ตรงนี้ ตั้งฉากค่ะ ดูซิว่าตรงนี้ฉากไหม นะคะ พี่หงจะมีช่องตารางเนี่ยค่ะ ก็สามารถวัดได้ว่าฉากไม่ฉาก อ่ะ ทีนี้เราลองมาเช็คกับ แพทเทิร์นว่า เราลองมาแปะนะคะว่า ได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า เราจะให้เขาลาดนิดๆเนี่ยจะให้เขานอนนิดๆเนี่ยค่ะเขาจะได้ตามนั้นไหม เส้นตรงเนี้ยเขาจะขยับออกก็จะทำให้ปกเนี่ยเขา ค่อนข้างนอนจะไม่ตั้งนะคะ ตรงนี้เขาก็จะไม่ยกสูงนะคะจะยกสัก3กระเบียดเท่านั้นเอง นะคะพอเขาไม่ยกสูงเขาก็จะลาดลงไป เราก็จะได้อย่างนี้นะคะแล้วก็ความที่ปกใหญ่ด้วยเขาก็จะโอบ อันนี้ถ้าดูข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ค่ะปกเนี่ยค่ะเขาก็จะโอบ ช่วงเนี้ยที่เราขยายออกมาเนี่ยค่ะ นะคะจะทำให้ปกเขาโอบคอนะคะ เห็นชัดไหม พี่หงไม่ได้มองกล้องเลยไม่รู้ตกกล้อง เฟรมไหนตกกล้องไปมั่งไม่รู้ขอโทษนะคะถ้าตรงไหนตกกล้องไปก็ <laughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ จบลงเท่านี้ก่อน เนี่ยค่ะอันนี้คือแนวคอด้านใน พี่หงก็อยากให้ดูให้ชัดๆนะคะจะได้เอาไปทำแล้วไม่งงไม่เข้าใจผิดนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ